สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ We Are Soldiers รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน ซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในเวลาประมาณ 19:45 น.วันนี้อยู่กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการค่ะ ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการประสานขอความช่วยเหลือในเรื่องเกี่ยวกับโควิด -19 ท่านสามารถประสานงานได้ผ่านศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกค่ะ ทาง LINE Application LINE ID @COVIDTV5SD1 หรือสแกน QR Code ซึ่งปรากฏด้านมุมจอตลอดการรับชมรายการ แม่ทัพภาคที่ 4 ตรวจเยี่ยมหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารช่างค่ายอภัยบริรักษ์จังหวัดพัทลุง เน้นย้ำการปฏิบัติตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ 4 เดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารช่างที่ 401 และหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารช่างที่ 402 กองพลพัฒนาที่ 4 ค่ายอภัยบริรักษ์ตำบลชุมพลอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุง โดยได้มอบนโยบายให้ดำเนินการฝึกทหารใหม่เป็นไปตามระเบียบของกรมยุทธศึกษาทหารบก รวมทั้งการปฏิบัติภายใต้มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ทั้งนี้ได้กำชับให้ผู้บังคับหน่วยดูแลเอาใจใส่ทหารใหม่ปูพื้นฐานให้พร้อมเป็นกำลังพลของกองทัพบกที่สามารถปฏิบัติภารกิจทางทหารและภารกิจช่วยเหลือประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพคำนึงถึงคุณภาพของอาหารและความเหมาะสมเพื่อให้มั่นใจในคุณภาพชีวิตของน้องๆทหารกองประจำการและที่สำคัญต้องคำนึงถึงมาตรการพิทักษ์พลภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 รักษาระดับมาตรการป้องกันโรคมีแผนรองรับหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินในระหว่างห้วงระยะเวลาของการฝึกซึ่งหน่วยจะต้องมีความพร้อมในทุกมิติมีการจัดรูปแบบการฝึกให้เป็นสัดส่วนและมีการควบคุมสูงสุดเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับน้องๆทหารกองประจำการตลอดจนต้องมีการติดต่อสื่อสารระหว่างครอบครัวซึ่งถือเป็นสิ่งหนึ่งที่กองทัพบกให้การสนับสนุนผ่อนคลายความกังวลและความเป็นห่วงจากครอบครัวของทหารกองประจำการ พันโทหญิงพัชรินทร์บุษยกุลผู้ช่วยโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่ากองทัพบกได้ดำเนินการรับทหารกองประจำการผลัดที่ 1 ประจำปี 2564 เข้าประจำการเมื่อวันที่ 1-3 กรกฎาคม 2564 ภายหลังเข้ารับการตรวจคัดกรองเชิงรุกโควิด -19 ก่อนส่งตัวเข้าสู่หน่วยฝึกทหารใหม่ภายใต้มาตรการพิทักษ์พลและตามแนวทางการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด ขณะนี้เข้าสู่ห้วงของการกักตัวเป็นระยะเวลา 14 วันเพื่อเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อโรคอย่างใกล้ชิดเตรียมตัวเข้าสู่ขั้นตอนการฝึกทหารใหม่ 6 สัปดาห์ตามที่กองทัพบกกำหนด สำหรับหลักสูตรการฝึกทหารใหม่ค่ะกองทัพบกนะคะได้ปรับจาก 10 สัปดาห์เป็น 6 สัปดาห์เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์โควิด -19 โดยได้เตรียมการอย่างรัดกุมเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อตั้งแต่การเตรียมความพร้อมของครูฝึกการจัดสรรพื้นที่ระบบปิดแยกพื้นที่หน่วยฝึกออกจากชุมชนทหารและดำเนินการตามแนวทาง Bubble and Seal ซึ่งสบค ทบ.ได้กำหนดไว้ โดยกำหนดเริ่มฝึกตั้งแต่หลักสูตรพื้นฐานทางทหารวินัยทหารการฝึกทางยุทธวิธี ที่สำคัญอย่างยิ่งคือการสร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับโรคโควิด -19 การปฏิบัติตัวในการป้องกันโรคและการดำรงชีวิตภายในค่ายทหารแบบวิถีชีวิตใหม่หรือ New Normal เพื่อที่จะสามารถรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ในภารกิจต่างๆตามที่ได้รับมอบหมายอย่างมีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัย ขณะเดียวกันกองทัพบกจะเริ่มดำเนินการเสริมสร้างทักษะให้กับทหารใหม่ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจรักในอาชีพทหารเพื่อมุ่งสู่เส้นทางการรับราชการในอนาคตทั้งการเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายส่งเสริมให้ได้รับการศึกษาต่อในระบบกศน.ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกที่ให้โอกาสทหารกองประจำการได้มีโอกาสต่อยอดสู่เส้นทางทหารอาชีพ สำหรับช่วงพิราบคาบข่าววันนี้นะคะเราจะพาไปดูมาตรการด้านความปลอดภัยสำหรับการฝึกทหารใหม่ของทหารกองประจำการผลัดที่ 1 ประจำปี 2564 ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะ
พี่ยีนครับในช่วงนี้น้องๆพลทหารนะครับก็ได้เข้ามาสู่รั้วทหารเพื่อเข้ารับการฝึกแล้วนะครับซึ่งกองทัพบกก็ได้มีมาตรการอย่างเข้มงวดในการป้องกันโรคโควิด -19 ครับ
ค่ะนอกเหนือจากจะเป็นโรค heat stroke หรือว่าการเกิดความร้อนเฉียบพลันในขณะการฝึกแล้วนะคะ มาตรการเข้มงวดเกี่ยวกับเรื่องโควิดนั้น เราเน้นย้ำและป้องกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ไปดูกันค่ะว่าน้องๆนั้นเขามีความปลอดภัยแล้วเราป้องกันมากขนาดไหนค่ะ
กองทัพบกให้ความสำคัญและเฝ้าระวังในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างต่อเนื่องและการเปิดหน่วยทหารรับทหารใหม่ท่ามกลางวิกฤตของโรคระบาดครั้งนี้กองทัพบกได้มีมาตรการสูงสุดในการรับมือจากการแพร่ระบาดอย่างหนักเพื่อให้หน่วยทหารมีความปลอดภัยทั้งผู้ฝึกครูฝึกและผู้ช่วยผู้ฝึกตลอดจนทหารใหม่ทุกคนต้องปลอดจากเชื้อโควิด -19 แบบ 100% ครับ
กองทัพบกได้เน้นย้ำให้หน่วยฝึกทหารใหม่ทั่วประเทศ มีการเตรียมมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ตั้งแต่การรายงานตัว การเดินทาง พิธีแรกรับเข้าสู่หน่วยทหาร ที่สำคัญจะมีการตรวจคัดกรอง และเตรียมการด้านการแพทย์ฉุกเฉิน รองรับผู้ที่มารายงานตัวเข้าประจำการ หากตรวจพบว่ามีการติดเชื้อ นอกจากนี้ยังมีการฉีดวัคซีนให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง และกองทัพบกได้เตรียมแผน ฉีดวัคซีนให้กับทหารใหม่ทุกนายในสัปดาห์แรกที่เข้าประจำการด้วยค่ะ
นอกจากนี้ยังได้เตรียมพร้อมในส่วนของโรงพยาบาลในสังกัดกองทัพบกทั้ง 37 แห่งทั่วประเทศเพื่อสนับสนุนและจัดเจ้าหน้าที่สายแพทย์ปฏิบัติหน้าที่ด้านการแพทย์คัดกรองอุณหภูมิซักประวัติทหารใหม่และตรวจหาเชื้อ ตั้งแต่ด่านแรกของการรายงานตัวที่ถือเป็นส่วนสำคัญที่อาจพบผู้ที่มีความเสี่ยงหรือผู้ติดเชื้อรวมทั้งเตรียมพร้อมหน่วยฝึกทหารใหม่ในทุกมิติทั้งด้านกำลังพลผู้เกี่ยวข้องกับการฝึกทั้งผู้ฝึกครูฝึกและผู้ช่วยผู้ฝึกซึ่งมีการคัดกรองให้ปลอดภัยพร้อมกักตัว 14 วันรวมถึงการฉีดวัคซีนให้กับครูฝึกและเจ้าหน้าที่หน่วยฝึกทุกนายเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ด้วยครับ
กองทัพบกยังมีมาตรการดูแลทั้งในส่วนของสถานที่ที่มีการแยกพื้นที่ฝึกและพื้นที่กักหรือ unit quarantine รวมทั้งพื้นที่ประกอบกิจกรรมต่างๆให้เป็นสัดส่วนปรับรูปแบบการฝึกลักษณะกำหนดเฉพาะพื้นที่และมีการควบคุมสูงสุดในพื้นที่นั้นๆหรือที่เรียกว่า Bubble and Seal พร้อมทั้งเตรียมเจ้าหน้าที่สายแพทย์และชุดเสนารักษ์คัดกรองเฝ้าสังเกตอาการในพื้นที่การฝึกอย่างใกล้ชิดรวมทั้งการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการฝึกเพื่อลดการแพร่ระบาดหรือการสูญเสียกำลังพลให้สามารถดำรงการฝึกและปฏิบัติในทุกภารกิจภายใต้สถานการณ์โควิด -19 อย่างปลอดภัยที่สุดค่ะ
น้องอาร์ตคะเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ห่างไกลจากโรคโควิด
ครับ
-19 กองทัพบกได้ทำอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับน้องๆคนเล็กค่ะที่อยู่ในรั้วของกองทัพบกนั้น มาตรการเราก็เข้มข้นเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งเรานั้นได้เน้นย้ำและให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างมากค่ะ
ใช่แล้วนะครับพิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดินเพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสวันนี้ผมและพี่ยีนนะครับก็ต้องขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนำชุด PPE พร้อมด้วยสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้กับสถานพยาบาล 3 แห่งในจังหวัดลพบุรีเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงานค่ะ พลโทภูมิพัฒน์จันทร์สว่างผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษพร้อมคณะนำสิ่งของซึ่งประกอบด้วยชุด PPE สำหรับป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จำนวน 600 ชุดอาหารปรุงสุก 600 กล่องและน้ำผลไม้ซึ่งจัดทำโดยสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษรวมจำนวน 600 ขวดตลอดจนน้ำดื่มบรรจุขวดจำนวน 225 โหลไปส่งมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในสถานพยาบาล 3 แห่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีประกอบด้วยโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชโรงพยาบาลอนันทมหิดลและที่หน่วยตรวจโรคศูนย์สงครามพิเศษทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทั้ง 3 แห่งซึ่งอยู่ระหว่างการปฏิบัติงานดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีซึ่งขณะนี้บุคลากรต้องทำงานอย่างหนักเนื่องจากมีจำนวนผู้ป่วยในทุกพื้นที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกวัน กรมกิจการพลเรือนทหารบกจัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวรีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ พลโทพิเศษสิริเกษมเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบกเป็นประธานมอบอุปกรณ์การกีฬาและอุปกรณ์ป้องกันโควิด -19 ได้แก่หน้ากากอนามัยและแอลกอฮอล์ล้างมือให้แก่โรงเรียนวรราชาธินัดดามาศวิทยาจังหวัดปทุมธานีโดยมีนายสาครไปด้วยผู้อำนวยการโรงเรียนวรราชาธินัดดามาศวิทยาเป็นผู้รับมอบเพื่อนำไปป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 ให้กับบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนซึ่งกิจกรรมดังกล่าวค่ะจัดขึ้นเพื่อเป็นการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ถวายเป็นพระราชกุศลแสดงออกถึงความจงรักภักดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ 13 กรกฎาคม 2564 ที่พระองค์ทรงสนพระทัยในด้านการสังคมสงเคราะห์การสาธารณสุขและการศึกษาโดยได้ประทานนามโรงเรียนวรราชาธินัดดามาศวิทยาแห่งนี้และทรงรับไว้ในพระอุปถัมภ์ กองทัพบกน้อมนำแนวพระราโชบายดำรงการช่วยเหลือประชาชนผ่านโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจเฉลิมพระเกียรติเนื่องในเดือนมหามงคลพร้อมเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ 13 กรกฎาคม 2564 ค่ะ ร้อยเอกหญิงกรรณณัฐพรนิพัฒน์กุลผู้ช่วยโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าในห้วงเดือนกรกฎาคมนับเป็นเดือนมหามงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2564 โดยกองทัพบกได้น้อมนำแนวพระราโชบายของพระองค์ท่านในโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจให้กำลังพลจิตอาสาของกองทัพบกลงพื้นที่ดูแลช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่องอาทิโครงการจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์โครงการจิตอาสาภัยพิบัติประเมินซ่อมแซมสิ่งปลูกสร้างรวมทั้งมอบสิ่งของเครื่องยังชีพพระราชทานและเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย กองทัพบกมอบหมายให้หน่วยทหารทั่วประเทศจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านงานในโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจพร้อมแสดงนิทรรศการการเผยแพร่พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจที่ทรงงานเพื่อราษฎรและประเทศชาติ พร้อมทั้งในสัปดาห์นี้ซึ่งเป็นวันคล้ายวันประสูติของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ 13 กรกฎาคม 2564 กองทัพบกได้ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านทางเว็บไซต์หน่วยราษฎร์ในพระองค์สำนักพระราชวังทาง www.royaloffice.th ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 15 กรกฎาคมนี้ พันตรีหญิงปวีณาศรีบัวชุมผู้ช่วยโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ตั้งแต่ปี 2562 กองทัพบกได้ทุ่มเททรัพยากรที่มีอยู่ในทุกด้านโดยเฉพาะศักยภาพของกรมแพทย์ทหารบกและโรงพยาบาลสังกัดกองทัพบกทั่วประเทศในการดูแลช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มศักยภาพปฏิบัติงานสนับสนุนรัฐบาลในการดูแลผู้ติดเชื้อเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างต่อเนื่อง สิ่งสำคัญที่เป็นขวัญและกำลังใจเป็นพลังหนุนในการทำหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นเข้มแข็งตลอดมานั้นคือพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่ทรงห่วงใยประสบกนิกรที่กำลังเผชิญกับโรคอุบัติใหม่โดยได้พระราชทานความช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆโดยเฉพาะการพระราชทานเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลอาทิน้ำยาตรวจหาเชื้อไวรัสเครื่องเอ็กซเรย์แบบเคลื่อนที่ชุด PPE ชุดอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบอากาศบริสุทธิ์ซึ่งหน่วยแพทย์ทหารของกองทัพบกได้รับพระมหากรุณาธิคุณดังกล่าวด้วย พระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยประสบกนิกรชาวไทยและพระราชทานให้กับกองทัพบกในครั้งนี้นำมาซึ่งขวัญกำลังใจแก่ทหารทุกนายให้สามารถยืนหยัดดูแลประชาชนให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ภายใต้ร่มพระบารมีตลอดไป กองทัพบกสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์ฮท212พร้อมกับนักบินร่วมกับทีมแพทย์สกายด็อกเตอร์นะคะช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินในพื้นที่ห่างไกลค่ะรวมเฉพาะในยอดปีที่ผ่านมานะคะได้ช่วยเหลือผู้ป่วยไปแล้ว 84 ราย พันโทหญิงนุชรวีแจ่มจำรัดผู้ช่วยโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าในรอบปีที่ผ่านมากองทัพบกได้ให้การสนับสนุนนักบินและเฮลิคอปเตอร์แบบทั่วไปฮท212ปฏิบัติการร่วมกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือ Sky Doctor ในการลำเลียงผู้ป่วยฉุกเฉินผู้ป่วยวิกฤตที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลการคมนาคมหรือพื้นที่ป่าภูเขาให้ได้รับการรักษาจากแพทย์อย่างทันท่วงทีรวมถึงเป็นการช่วยให้ผู้ป่วยในพื้นที่ห่างไกลได้รับโอกาสการรักษาทางการแพทย์อย่างเหมาะสมรวมแล้วจำนวน 84 ราย ซึ่งการสนับสนุนกำลังพลและอากาศยานดังกล่าวเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกในการนำเครื่องมือยุทโธปกรณ์ตลอดจนยานพาหนะต่างๆมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนและประเทศชาติทั้งภารกิจหลักในการป้องกันชายแดนตลอดจนการบรรเทาสาธารณภัยและการส่งกลับสายแพทย์เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยและผู้บาดเจ็บในพื้นที่ห่างไกลให้ได้รับบริการทางการแพทย์อย่างเหมาะสมรวดเร็วและทันเวลา พันตรีหญิงจุฑาทิพย์ วุฒิรณฤทธิ์ผู้ช่วยโฆษกกองทัพบกเปิดเผยถึงการปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายโดยระบุว่ากองทัพบกได้นำสัตว์บรรทุกต่างมาใช้ในการปฏิบัติภารกิจอาทิกองกำลังผาเมืองใช้ล่อ 24 ตัวปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนและขนส่งสิ่งอุปกรณ์ให้กับฐานปฏิบัติการในพื้นที่ห่างไกล กองกำลังนเรศวรใช้ม้าลาดตระเวน ส่วนล่อนำส่งน้ำและเสบียงให้กับกำลังพลในฐานปฏิบัติการในพื้นที่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน กองกำลังสุรศรีใช้ล่อ4ตัวส่งสิ่งอุปกรณ์จำเป็นให้กับกองร้อยทหารพรานที่ 1106 ใน 3 ฐานปฏิบัติการ กองกำลังบูรพาทำการลาดตระเวนด้วยม้าตามเส้นทางพื้นที่ตามแนวชายแดนซึ่งถือเป็นหนึ่งในการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดสามารถช่วยเสริมการปฏิบัติภารกิจลดความตรากตรำของกำลังพลได้อีกทางหนึ่งเป็นไปตามนโยบายของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกที่ต้องการให้ใช้ทรัพยากรของกองทัพบกที่มีให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่าและอนุรักษ์กำลังรบโดยเฉพาะกำลังพลให้ปลอดภัยจากการปฏิบัติหน้าที่ กองทัพบกยังคงเป็นสื่อกลางในการให้ความช่วยเหลือประชาชนผ่านศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกรวมถึงการฌาปนกิจศพให้กับผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 โดยใช้ฌาปนสถานของกองทัพบกด้วยนะคะซึ่งล่าสุดค่ะยอดของการอนุเคราะห์ฌาปนสถานฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ไปแล้วรวม 360 ราย ศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกยังคงทำหน้าที่สื่อกลางช่วยเหลือประชาชนในการประสานข้อมูลและส่งต่อข้อมูลผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ทั้งผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยรอเตียงรวมถึงการช่วยเหลือลำเลียงผู้ติดเชื้อเข้าส่งระบบการรักษาโดยปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อติดต่อเข้ามาแล้วถึง 1,570 รายทั้งศูนย์ได้เร่งให้ความช่วยเหลือและติดตามความคืบหน้าให้กับการประสานขอเตียงรักษาและสนับสนุนการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเข้าสู่สถานพยาบาลและสถานที่รักษาเฉพาะเมื่อวานนี้รวมจำนวนทั้งหมด 42 รายและยังคงเดินหน้าให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยที่ตกค้างอย่างเร่งด่วน ส่วนกรณีญาติของผู้เสียชีวิตที่ประสงค์ขอใช้ฌาปนสถานของกองทัพบกในการประกอบพิธีฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 นั้นพบว่ามีผู้แจ้งความประสงค์เข้ามาจำนวนมากวันนี้มีเพิ่มเติม 10 รายโดยทำการฌาปนกิจศพที่วัดโสมนัสวิหารวัดอาวุธวิกสิตารามวัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรทำให้ยอดการอนุเคราะห์ฌาปนกิจศพของกองทัพบกขณะนี้มีจำนวนรวมแล้วทั้งสิ้น 360 ราย ทั้งนี้จากสถานการณ์ในขณะนี้ที่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นฌาปนสถานของกองทัพบกทั้ง 3 แห่งอาจมีการต้องจองคิวเผาตลอดทั้งวันศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกยังได้มีการประสานวัดราชประคองธรรมวัดเสาธงหินวัดบางม่วงวัดบางเลนเจริญวัดสแกวัดอินให้ญาติผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมเพื่อการประกอบพิธีฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ซึ่งทุกวัดอยู่ในเขตปกครองของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูกิติวิริยาภรณ์เจ้าอาวาสวัดราชประคองธรรมเจ้าคณะอำเภอบางใหญ่ โดยการฌาปนกิจไม่คิดค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น กองทัพบกยินดีเป็นที่พึ่งในยามสูญเสีย ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก ที่ขอดูแลประชาชนในวาระสุดท้ายของชีวิต และแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการประกอบพิธีฌาปนกิจศพ ซึ่งญาติของผู้เสียชีวิตสามารถโทรศัพท์เข้ามาขอความประสงค์ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 270 5685-9 ตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนผู้ที่ต้องการสอบถามข้อมูลอื่นๆ ก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ที่เบอร์นี้เช่นเดียวกันค่ะ กองทัพบกจะขออยู่เคียงข้างประชาชน กองพลทหารม้าที่ 3 สนองนโยบายกองทัพบกในการสนับสนุนช่วยเหลือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในช่วงการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จัดสถานที่ตั้งโรงพยาบาลสนามหรือสถานที่กักตัว จากการที่มีประกาศปิดแคมป์คนงาน พร้อมจัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วย ช่วยในการขนย้ายเตียงนอน พร้อมฟูก ช่วยเหลือในการจัดหาสถานที่สำหรับเป็น local quarantine เพื่อการกักตัว และเฝ้าระวังกรณีมีผู้เดินทางกลับจากพื้นที่สูง จากพื้นที่เสี่ยงสูง ให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลหัวหิน อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ หลังจากที่มีการยกระดับมาตรการเฝ้าระวังป้องกันของจังหวัด ในการควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์และทางหน่วยพร้อมที่จะให้การสนับสนุนหน่วยงานในพื้นที่ตามที่ได้รับมอบหมายอย่างต่อเนื่อง จนกว่าสถานการณ์จะกลับสู่สภาวะปกติ กองพันทหารม้าที่ 5 กรมทหารม้าที่ 4 รักษาพระองค์ จัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วย สนับสนุนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ช่วยขนเตียงจากบริษัท SCG นวนคร อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี มาจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ณ โรงพยาบาลหันตรา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อรองรับผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จากสถานการณ์การแพร่ระบาดที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบัน หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 28 ค่ายศรีสองรัก สนับสนุนกำลังพลจิตอาสา ร่วมกับจิตอาสาภาคส่วนราชการจังหวัดเลย บำเพ็ญประโยชน์ทำความสะอาด เร่งรัดจัดสถานที่โรงพยาบาลสนามจังหวัดเลย เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการรองรับผู้ติดเชื้อจากโรคระบาดโควิด -19 กองทัพนะคะยังคงดำรงภารกิจในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทย นาวาเอกปณิธานสิทธิโยคาทาน รองผู้อำนวยการสำนักจิตวิทยา กรมกิจการพลเรือนทหารเรือ พร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสากองทัพเรือ อัญเชิญเจลล้างมือพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และนำอาหารกล่อง น้ำดื่ม ถุงยางชีพ ไปมอบให้กับผู้นำชุมชนในพื้นที่เขตบางกอกน้อย และเขตบางกอกใหญ่ เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ตามโครงการกองทัพเรือเพื่อประชาชน ร่วมใจต้านภัยโควิด -19 ถวายเป็นพระราชกุศล ณ นันทอุทยานสโมสร ฐานทัพเรือกรุงเทพ นอกจากนี้รองผู้อำนวยการสำนักจิตวิทยากรมกิจการพลเรือนทหารเรือพร้อมจิตอาสากองทัพเรือยังได้อัญเชิญเจลล้างมือพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและอาหารกล่องตลอดจนน้ำดื่มไปมอบให้กับชุมชนต่างๆบริเวณมัสยิดสวนพลู 4 ชุมชนประกอบด้วยชุมชนข้างสถานีรถไฟวังวัยยะใหญ่ชุมชนตรอกเทวดาชุมชนพัฒนาบ้านล่างและชุมชนสวนพลูโดยเป็นการมอบผ่านผู้นำชุมชนโดยกิจกรรมดังกล่าวซึ่งได้ดำเนินการมาแล้วเป็นวันที่ 23 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 จัดชุดปฏิบัติการพราน 35 Bike Rider Team ลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยบริเวณเส้นทางหลักเส้นทางรองในภูมิประเทศโดยใช้ยุทโธปกรณ์พิเศษในอัตราของหน่วยที่มีอยู่ทำการซุ่มเฝ้าตรวจตั้งจุดตรวจลอยแบบ pop-up เคลื่อนไหวในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยที่บริเวณบ้านวังผาตำบลแม่จะเราอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากเข้มงวดทุกพื้นที่เพิ่มความถี่ในการปฏิบัติงานในพื้นที่รับผิดชอบตามแนวชายแดนที่ปรากฏข่าวสารความเคลื่อนไหวเรื่องการกระทำความผิดในลักษณะต่างๆทั้งนี้เพื่อเป็นการสกัดกั้นป้องปรามการลักลอบกระทำผิดกฎหมายทุกชนิดโดยเฉพาะขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายซึ่งอาจนำมาซึ่งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 21 จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานร่วมกับผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนหมู่ 5 บ้านนาทะเลตำบลชัยจุมพลและคณะครูโรงเรียนวัดนาทะเลจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 69 พรรษา 28 กรกฎาคม 2564 โดยมีกิจกรรม Big Cleaning Day ทำความสะอาดตัดหญ้าและฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อบริเวณสถานศึกษาอาคารสำนักงานห้องเรียนและกิจกรรมตัดผมให้กับประชาชนผู้สูงอายุและน้องๆนักเรียนโดยมีผู้ใช้บริการตัดผมจำนวน 30 คนทั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองและประชาชนในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในขณะนี้ณโรงเรียนวัดนาทะเลอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ หมดเวลาค่ะสำหรับรายการ We Are Soldiers ในวันนี้นะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมช่วงหน้ารับชมข่าวในพระราชสำนักกับททบ 5 สวัสดีค่ะ